สวัสดีทุกคนค่ะในวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่กุลอีกแล้ว วันนี้เนี่ยก็คือจะขอเปลี่ยนแผนนิดนึงในเมื่อ Business and Hobbies นางมาแล้ว ใจง่ายเกินปะก็คือจะไม่เล่นไอ้นี่ละทุกคน Live in Business แล้วนะคะ นี่ปิดออกไปให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะต้องมาลบตรงนี้นะคะทุกคนนี่บาร์กาแฟ 640 แล้วตอนที่ฉันซื้อเธอมาเนี่ย 1,300 นะ เราจะมาซื้อบาร์กาแฟนี้ทุกคน 940 เท่านั้นแหละจ้ะ หลงรักไฟนี้มากอะน่ารักมากเลย ซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะต้องซื้อไอ้นี่ใช่ไหม small business ของเราก่อนนะจ๊ะซื้อที่ตรงนี้แล้วก็ซื้อเลย700อะค่ะ มีตังกี่โมงอะ preset เราจะเอาเป็นไม่มี dog cafe cat cafe โอเค 1 2 3 cat cafe จัดไป แล้วเดี๋ยวเราน่าจะต้อง <laughs> ซื้อไอ้นี่อีกทุกคน ตั๋วอันนี้ 200 อันนี้ 250 อันนี้สีนี้สวยกว่านะจ๊ะ หรือว่าอันนี้ดิ เฮ้ย เครื่องอันนี้เก๋มาก เปิดไฟให้ก่อน นี่ทุกคนน่ารักอะดูดิ มันดูมอมแมมนะแต่มันก็เก๋ดีนะคะ นี่เราตั้งไว้ข้างหน้าตรงนี้ก่อนเลยละกัน ต้องมี business sign ด้วย มี feel แบบให้เลือกแค่นี้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้ โอเค ได้อยู่แล้วก็นี่ทุกคนใช้เป็นประตูนี้สีขาวไปเลย ก็คือเปลี่ยน feel ชีไปเลยอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาค่าเข้าบริการต่อชั่วโมง แล้วก็เพิ่ม activity นะคะทุกคนเป็นนี่อันนี้ลูกค้าจะได้แบบเข้ามาซื้อของแล้วก็อ่านหนังสือไหมต้องมี bookshelf ให้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเรายังไม่มีเนอะทุกคน ให้ชีไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวมาเฝ้าร้านตรงนี้นะคะ มีใครมีแผนจะซื้อ expansion pack นี้ไหมจ๊ะบอกเลยนะว่ามันแบบเล่นเพลินมากทุกคน
การสั่งซื้อ The Sims 4 สามารถใช้ Creator Code Mintsher ได้นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ทุกคนเนี่ยเลือกซื้อภาคเสริมที่ต้องการนะคะ และในขั้นตอนการชำระเงินนะคะทุกคนสามารถ apply promo code ตรงนี้ได้เลย จากนั้นพิมพ์คำว่า Mintsher ได้เลยค่ะ และกด apply เพียงเท่านี้นะคะก็สามารถ support ช่องเล็กๆของมินได้เลย หรือใครที่อยากจะสมัคร member นะคะ ตอนนี้เริ่มต้นเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ support กันมาโดยตลอดค่ะ
วินั่งตื่นแล้วนี่โอเค เดี๋ยวเราวาดรูปนะคะทุกคนวาดอะไรก็ได้ไปสักหนึ่งหน่วย แล้วก็เดี๋ยวเอามาติดขายเฮ้ยแต่ว่าติดขายมันจะต้องมีไอ้บอร์ดอันนั้นน่ะนี่ชีวาดเสร็จแล้วรูปหนึ่ง357ไอ้กระดานขายรูปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตอนเนี้ยเราเปิดร้านไปก่อนเลย ทีนี้เราต้องมายืนเฝ้าบาร์ตรงนี้โอเคมาเร็วพี่กุลเฮ้ยลูกค้าเข้ามาแล้วหนึ่งคนโอ้ my god มาจ้า สามารถสั่งได้เลยนะจ๊ะนี่เขามาสั่งแล้วทุกคนให้40เลยเหรอชี้เป้ารวยสุดๆบวกอีก40ใครคะใครโทรมาขออยู่แบบเฝ้าร้านก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งโทรมารบกวนกันมีตัง600พอซื้อไอ้เจ้าวันนี้ได้อยู่เนี่ยทุกคนเราเอามาแบบมาขายได้แต่ชีพิกุลจะเดินออกมาได้หรอเราหันแบบนี้ละกันเฮ้ยก็แมงร้านอันนี้ก็น่ารักอยู่นะจ๊ะแล้วเราก็ใช้ตรงอื่นๆเป็นสีขาวไปก่อนเลยเหลือตัง131ลบประตูนี้ทิ้งก่อนประตู Monster Inc ของเรานะคะนี่แล้วเราก็เอารูปของเราเนี่ยมาขายตรงนี้เลยเก๋กูดขายได้700เลยนะทุกคนรูปเนี้ยนี่มีตัง267แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราวาดรูปเพิ่มเลยแล้วก็จ้างผู้ขายนี่แล้วคนขายมาแล้วค่ะโอเคเพิ่งจะเห็นว่าต้นไม้คือขึ้นแบบไม่ได้มากแล้วก็ยังไม่มีตังค์สร้างบ้านที่แท้จริงของเราเลยค่ะทุกคนถึงชื่อเขาจะเป็นแคทคาเฟ่นะจ๊ะแต่ว่าเรายังคงแบบเป็นคาเฟ่หมาอยู่นี่ทุกคนน้องหมาเต็มไปหมดเลยใส่หมวกกันด้วยน่ารักเชียวดูสิน้องๆโอ้โหใครแต่งตัวให้หนูเนี่ยลูกโอ้โหเดี๋ยวนะบ้านไม่มีถังขยะต้องซื้อละถังขยะนอกบ้านนะคะเดี๋ยวเราซื้อไปเลยนี่ใช้ของใหม่สิจ๊ะมันอดใจไม่ไหวไงมีสีน้ำเงินด้วยได้อยู่ได้อยู่นี่วางไปเลยนี่เรามาต้อนรับลูกค้ากันสักนิดนึงนะคะเผื่อจะได้แบบคะแนนอะไรตรงนี้ เดี๋ยวโอ้โหตอนนี้คือชีอ่อมมากเราปิดร้านก่อนนะคะนี่โอ้โหวันนี้เราขายตั๋วได้400 retail sale อีก 1,400 นะคะ service นะคะทุกคนได้644รวมทั้งหมดเนี่ย profit เราได้ 2,397 แล้วไม่มีค่าแบบค่าจ้างพนักงานเลยมีโอกาสเติบโตนะคะเขาให้เราลองแบบตั้งราคาที่ต่ำลงใช่ไหมได้ดีลองไหมล่ะทุกคนเผื่อว่าเขาจะแบบ0% เผื่อว่าเขาจะแบบว่าเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆอะไรแบบนี้เดี๋ยวนะแล้วนี่คือใครเราว่าเราล็อกประตูแล้วนะเนี่ยแล้วเขาเข้ามายังไงวะเอ้าชิพิกุลตื่นก่อนจ้าเจ๊โอ้โหคือทุกอย่างแบบค่อนข้างแย่มากเลยนะจ๊ะ2014หรอทุบตรงนี้ออกใช่ไหมนี่ ทุบออกได้เงินกลับมา480ใช่ไหมแล้วเราก็มาสร้างอยู่แถวๆนี้ก่อนนะคะนี่เป็นห้องของเราเนอะเราตั้งเป็นแบบ residential เนอะโอเคแล้วก็เอาเตียงน้องเนี่ยมาไว้ในนี้เลยขอโทษนะพี่กุลจัดห้องให้แป๊บฝักบัวอาบน้ำโอ้โหเดี๋ยวนะมันมีไอ้นี่อีกตรงเตาตรงนี้เราเอามาวางมุมนี้ไปเลยละกันค่ะนี่เหลือตัง 1,500 เหรอ 1,500 ขยายได้อีก2ช่องไปเลย แล้วก็เอาคอมนะคะมาตั้งข้างในนี่ตั้งไว้ตรงนี้ที่อาบน้ำเอาไว้ข้างๆคอม โอเคแล้วก็น่าจะ พอซื้อโถส้วมให้น้องได้แล้วนะจ๊ะโหอันนี้ก่อนละกันถูกๆนะคะ cross stitch อันนี้นะคะเอาไปไว้ข้างใน โอเค very good แล้วประตูใช้เป็นประตูอันนี้นะคะนี่สีขาวๆปะใดๆก็คือติดไฟให้ชีไปก่อนสักหนึ่งดวงนะคะใช้เป็นอันนี้แหละสีเหลืองละกันแล้วคอมคือเพิ่งเห็นว่าตั้งไม่ชิดผนังโอ้ยเดี๋ยวนะเชี่ยวก็ปวดง่วงก็ง่วงหิวก็หิวโอ้โหนี่ไงปวดเกินต้องตื่นมาฉี่กลางดึกอ๋อนี่ไม่ดึกจ้ะนี่เช้าละทุกคนเดี๋ยวแล้วน้องตื่นแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราให้น้องทำอาหารไปขายดีมะแพงสุดนี่ไงอันนี้50นะคะโอเคอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ไปทำอาหารเลยนี่เสร็จแล้วหน้าตาน่าทานมากแต่ว่ายังไม่ให้กินได้ปะเอามาตั้งตรงนี้แล้วมันจะขายปะ1 2 3ไม่ขายต้องซื้อไอ้ชั้นวางนะคะทุกคนนี่มาเรามากินตรงนี้ก่อนมาโอเคแล้วก็น่าจะต้องซื้อเป็นชั้นวางนะจ๊ะเอ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะเอามาตั้งตรงนี้เหรอเฮ้ยได้อยู่นะทุกคนโอ้โหต้องขยายร้านปะ ขยายไปอีกอุ้ย400ไอ้บ้า เอากลับมา1ช่องโอเคเหลือตังค์อยู่ประมาณ200นะคะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราเอาเจ้าอันนี้มาตั้งขายในนี้ได้ป่ะ1 2 3เฮ้ยโอ้โห เอาเราหันไอ้นี่ผิดฝั่งปะ <laughs> เหมือนว่าจะหันอันนี้ผิดฝั่งให้ชีกินข้าวไปก่อนเลยนะคะแล้วก็ วาดรูปขายไปด้วยนี่คลาสสิกไปคลาสสิกได้เงินดีเฮ้ยนี่ไงเสร็จแล้วขายไปเลยค่ะอันนี้เท่าไหร่ขายได้โอ้โหขายได้แค่400เองเหรอ เราเปิดร้านไปก่อนเลยนะทุกคนเปิดอันนี้ไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวจ้างพนักงานไปด้วยไหมจ้างได้ไหมทำไมจ้างไม่ได้แล้วอ่ะเฮ้ยนางมี skill mastery perk เรานี่ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวลูกค้ามาขายกาแฟก่อนโอ้โหเราสามารถทำอะไรได้สต็อกอันนี้ได้อะไรอะ roast beef dinner สต็อกคืออะไรอะเพิ่มของไปอีกเหรอหรืออะไรจ้างผู้ขายนะคะ100โอเคแล้วจากนั้นเราปั๊มรูปเพิ่มเฮ้ยมีตัง800เมื่อกี้มี36ทุกคนรูปขายออกไปแล้วนะคะนี่รูปเสร็จแล้วเอามาวางขายเลยค่ะเอาแล้วชีเข้าไปนอนแล้วโอเคนอนก่อนละกันเพราะว่าพลังงานนางค่อนข้างเหลืองนะคะทุกคนเราก็ปิดร้านไว้ก่อนเลยนี่โอเค นี่วันนี้ ticket เรา sale นะคะทุกคน225 retail sale 928 service นะคะ352รวมทั้งหมดเป็น 1,430 เนอะโอกาสเติบโตตรงนี้นะคะความคิดเห็นของลูกค้า ก็เหมือนเดิมเลยนี่รอการตรวจสอบโอเคเฮ้ยสตรอเบอรี่ขายได้แล้วด้วยอ่ะมาขายค่ะนางตื่นเลยมาโอเคเสร็จแล้วปุ๊บก็คือนางหิวนะคะให้นางไปทำนู่นทำนี่ก็โอ้โหน้องหมา มานอนบนโซฟาหน้าร้านน่ารักมากเลยอะทำไมถึงมีหมวกกันทุกตัวเลยงงมากแล้วเดี๋ยวเราทำ appetizer ขายนะคะทุกคนแน่นอนนี่ afternoon tea เดี๋ยวนะแล้วเมื่อกี้ขายสตรอเบอรี่คือได้เงินมา 1,700 เลยอะจ้ะรวยทุกช่องทางจริงๆเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไว้ในนี้เลยค่ะโอเค แล้วจากนั้นเรามาตอบไอ้นี้ได้ไหมตอบความคิดเห็นของลูกค้านี่ทุกคนเราสามารถคลิกที่คอมพิวเตอร์แล้วก็มา reply to customer feedback ได้นะคะเฮ้ยนี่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 ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นคืออะไรวะโอเคมาให้นางวาดรูปเพิ่มนะคะทุกคนแล้วก็เปิดร้านไปเลยละกันนี่แล้วร้านก็คือจะไม่มีสิทธิ์เปิดตอนเช้าหรอปิดก่อนละกันถ้าเปิดแล้วปิดมันก็จะเสีย75ตรงนี้ไม่เป็นไรเสียไปก่อน1รอบค่ะเปิดตอนเช้าบ้างดีกว่าไม่ค่อยได้เปิดเช้าๆเลยนี่รูปนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเอามาตั้งขายเลยแล้วก็ อบขนมเพิ่มไหมเดี๋ยวเราเอาขนมไปขายด้วยขนมตรงนี้มีโอ้โหคุกกี้น้ำตาล7เท่านั้นไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเราลองทำเองดูเนอะ snack มีอะไรบ้างไม่ได้ต่างกันเลยมีอันนี้15นะคะโอเค เฮ้ยเราทำเร็วมากเลยอะเอาแล้วเอาไปกินเองเดี๋ยว เราจะเอาไปขายพี่กุลเราอย่าทำแบบนั้นเรามาตั้งขายเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำเพิ่มอีกนะคะเฮ้ยโอ้โหในนี้มีอีกเยอะเลยนี่อุ๊ย Moon and Star Cake 60ว่ะ Wedding Cake อันนี้ก็60เฮ้ยโอ้โหอันนี้90ลองดูค่ะไม่เสียหาย เฮ้ยโอ้โหเสร็จเร็วมากเลิศมากเลยว่ะเจ๊เอามาขายในนี้เลยนี่เราเปิดร้านอีกรอบเลยนี่เดี๋ยวเปิดให้ได้สักแบบ 2,000 อะไรแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมินว่ามินจะขยายร้านเพิ่มสักนิดหนึ่งเฮ้ยหมาป่ามาเดี๋ยวโอ้โหแล้วตาแดงมาเลยตาแดงปาดแต่ยังไม่มีใครเข้าเลยอะหวังว่าเขาจะไม่เข้านะเขาน่าจะไม่เข้านะใช่ไหมเขาไม่เข้าแน่เลยนี่เขาไปแล้วโอ้โหวิ่งเร็วกว่า The Flash อีกคุณนะอะไรวะเนี่ยมีทั้งหมาป่ามีทั้งผีมันยังไม่มีลูกค้ามางั้นเราให้นางไปทำอย่างอื่นก่อนละกันนี่อย่างเช่นนอนพักก่อนนะคะเอาแล้วคือ ไปนอนปุ๊บก็คือมีลูกค้ามาจ้ะเอามาพี่กุลมาเฝ้าบาร์ก่อนมานี่ไงแล้วเขามาซื้อด้วย welcome นะแจ๊ welcome โอ้โหลูกค้าเป็นผีต้องรู้สึกยังไงวันนี้แล้วตอนนี้คือแบบขายดิบขายดีมากนะคะลูกค้าทั้งคนทั้งผีแล้วคือหัวถุงทั้งคนทั้งผีเลยแล้วตอนนี้ก็มินคิดว่าเดี๋ยวเรามาจ้างพนักงานไหมนี่เดี๋ยวลองดูนะคะมีใครบ้างคนนี้มี skill การทำอาหารนะคะแล้วคนนี้ก็มีการทำอาหารแล้วก็การพูดเหรอเอาคนนี้ละกันเนอะแล้วก็มา manage นะคะ task ของเขามาเราจะให้เขาเฝ้าบาร์โอเคแล้วก็ ทำความสะอาดนะคะโอเคประมาณนี้พอ2อย่างพอซึ่งมีพนักงานมาแล้วแล้วก็มีเงินกลับมาเป็น 2,000 แล้วค่ะเลิศมากเลยอุ๊ยเดี๋ยวนะให้นางปัก cross stitch โอ้โหแล้ว <laughs> น่าเกลียดมากปักได้แค่นี้เหรอออกไปข้างนอกได้ปะ ออกไปข้างนอกไม่ได้ว่ะ ปักได้แค่นี้เลยจ้ะโอเคเราปักเตาอบของเราไปแล้วกันค่ะโอ้โหแล้วชีคือง่วงแล้วด้วยทุกคนโอเคโอเคนอนก่อนลูกนอนก่อนเงินคือขึ้นมาเยอะมากอะวันนี้น่าจะได้รายได้ฉ่ำอยู่นะจ๊ะเฮ้ยมีเงิน 3,000 รูปตรงนี้ขายได้หมดแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ของในตู้นี่ยังไม่มีอะไรขายออกเลยนี่เราเอามาไว้บนเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้ป่ะเผื่อเขาจะแบบซื้อกันนะคะนี่เอามาไว้ตรงนี้เลยเออดีว่ะเรามีแบบเฮ้ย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 เราได้คะแนนตรงนี้หรอ <gasps> เฮ้ยมันเป็น perk นี่ทุกคนนี่มันคืออันนี้ Sway to buy นะคะทุกคนอันนี้ก็น่าจะแบบว่าโน้มน้าวให้ลูกค้าซื้อได้เนอะแล้วก็อันนี้จะได้ทิปจากลูกค้าแล้วอันนี้คืออะไรอะเรื่องราวธุรกิจที่สร้างแรงบันดาลใจอันนี้พี่กุลสามารถแชร์ small business journey ได้หรอให้กับซิมคนอื่นๆเรียนว่าถ้ามีก็มีอันนี้กับอันนี้เนี่ย2อัน แล้วอันนี้ going viral ว่ะแต่ว่าถ้าเรากว่าที่เราจะ going viral ได้คือเราจะต้องอันนี้3เลยปะตอนนี้มัน 1/3 นะคะทุกคน มินว่าเราลองเป็นอันนี้ก่อนนะคะจะได้แบบได้ติปเยอะๆนี่จัดไปซึ่งตอนนี้ชิปิกุลก็คือไปนอนแล้วค่ะทุกคนทำไมถึงใช้ชื่อแคทคาเฟ่วะมินงงมากเดี๋ยวนะต้องเปลี่ยนชื่องงเริ่มงงกับตัวเองนะคะจะเปิดคาเฟ่หมาแต่เขียนแคทคาเฟ่อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะย้ายนะคะจุดนี้ เอามาชิดกับตรงนี้เลยประตูทางเข้าก็อยู่ฝั่งนี้ถูกแล้วเนอะแล้วที่เนี้ยมินอยากจะทำตรงนี้นะคะให้มันแบบเป็นโซนครัวนี่เราขยายตรงนี้ออกมาอีกใช่ไหมแล้วเราก็จะติดเป็นหน้าต่างนะคะทุกคนแต่ว่าอยากได้ feel แบบหน้าต่างให้คุณลูกค้าเนี่ยมองเข้ามาได้เล็กไปปะวะร้านอะเดี๋ยวนะย้ายออกมาก่อนสักนิดหนึ่งขยายตรงนี้ออกไปอีกจากนั้นเราจะติดเป็นหน้าต่างนี่ติดเป็นอันนี้ไปนะคะเราจะทำการย้ายครัวเนอะทุกคนซึ่งเราจะซื้อเคาน์เตอร์ก่อนเลยนะคะ ใช้เป็นเคาน์เตอร์อันนี้เป็นของภาคหลักใช้เป็นอันนี้ไปเลยนะคะใช้เป็นสีเหลืองๆนี่เราก็เอาเตามาไว้ตรงนี้เลยเตาอบอะไรพวกนี้เราเอาไว้ แบบนี้นะคะ ที่ล้างจานเอาไว้ตรงนี้แล้วก็เคลียร์โต๊ะตรงนี้ออกตู้เย็นเอาออกนะคะซื้อเป็นตู้เย็นอันใหม่ไปเลยเว้ยตู้เย็นบ้าเลยวะเนี่ย 2,300 โอ้ my god อันนี้ 1,700 อันนี้800ของญี่ปุ่นยีใจแล้วก็มี cottage ช่วยชีวิตเรามาไว้แบบเยอะมากทุกคนเราใช้เป็นของ cottage ขยับอันนี้เข้ามาอีกนิดนึงซึ่งส้วมอะไรแบบนี้น่าจะต้อง เอาไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็ติดเป็นประตูเพิ่มไอ้นี่ก่อนเป็นระดับ2โอเคจะได้สูงๆประตูมีประตูนี้นะคะเราเอาไว้ฝั่งนี้ละกันนี่ลูกค้าก็จะได้มองเห็น feel แบบในครัวอะไรอย่างงี้ของเราด้วยแล้วก็น่าจะต้องซื้อเป็นเคาน์เตอร์นะคะทุกคนให้ ตรงนี้ด้วยจะได้ล้างจานอะไรอย่างนี้ได้เราใช้เป็นอันนี้ของภาคหลักนะคะสีขาวโอเคซื้อไปเลยไหนๆก็แล้วก็ติดอ่างล้างมือไปด้วยเดี๋ยวนะทุกคนแต่เขาก็มีอ่างล้างมือของเขาว่ะนี่ใช้ได้ปะนี่เอาไว้ใช้ตรงนี้ได้ไหมลบเคาน์เตอร์ทิ้งสัก2ตัวไปเลยตกแต่งด้วยอันนี้น่ารักมากค่ะคุณนาเดี๋ยวเราหาเป็นในนี้นะคะทุกคนเมนูอะไรแบบนี้จริงๆก็ใช้ของ high school ได้อยู่นะเนี่ยซึ่งมันเป็นชานมเหรอมันเป็น feel ชานมมาดี แล้วถ้าของ Get Together ล่ะ Get Together มีไอ้นี่ไหมนี่ไง เมนูนี่เราลบของ High School ออกก่อนอันนี้อ่ะย่ออ่ะวางไว้ข้างบนตรงนี้โอเคติดไฟนะคะไฟ50นี่ this is ไฟ50คือโคตรสว่างติดดวงหนึ่งคือโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีรู้แล้วมันจะมีไฟดวงหนึ่งไฟอันนี้ของ Business คือดีมากทุกคนดูการส่องแสงและสีแบบ warm นี้นั้นอะสวยมากแล้วก็ตอนแรกจะติดไฟ50ใช่ไหมไม่ละเราติดเป็นไฟอันนี้ดีกว่านี่ติดไว้หน้าร้านตรงนี้1ทีแล้วก็ตรงนี้อีก1ทีเหลือตัง400นะคะทุกคนอ๋อติดอันนี้ก่อนละกันติดไว้ตรงนี้แล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้1ทีซึ่งด้านใน <laughs> ครัวคือน่าเกลียดมากวันนี้นะคะ Ticket Sale เราได้652เนอะ retail เราได้ 1,280 service นะคะทุกคน805ได้ tip jar ด้วยนี่20ได้ทั้งหมด 2,425 ทำไมถึงไม่มีลูกค้าซื้องงมากตรงนี้มินว่าในห้องนี้นะเราติดเป็นไฟ50บาทไปเลยละกันจะได้แบบสว่างไสวนะจ๊ะ เหลือตังค์อยู่106หรอ106น่าจะต้องขาย cross stitch อันนี้แหละ173นะคะขายไปก่อนเพื่อที่เราจะได้เอาตังค์เนี่ยมาวาดรูป น่าจะวาดได้อยู่ที่ประมาณ2รูปนะคะเฮ้ยเสร็จแล้ว1โอ้โหขายได้162แล้วก็วาดเพิ่มอีกสักรูปหนึ่งนะคะแล้วตัวคือเหม็นเปรี้ยวมากมาอาบน้ำด้วย masterpiece เมื่อไหร่มาจ๊ะการวาดภาพของนางคืออยู่ที่เวล7นะทุกคนโอเคชิพิกุลนางตื่นแล้วนะคะทุกคนเปิดร้านไปอีกรอบเลยเนอะแล้วก็ให้นางกินข้าวไปก่อนการเล่นซีรีส์นี้ก็คือจะค่อนข้างยาวนานหน่อยนะคะทุกคนเล่นแบบเพลินๆเอาไว้ให้ทุกคนเปิดดูแบบตอนนั่งทำงานใส่หูฟังนั่งไม่อยากแบบเข้าสู่สังคมอะไรแบบนี้มานั่งดูกันได้นะจ๊ะเปิดร้านในตอนเช้าด้วยไม่เช้านะเที่ยงละนี่เห็นปะเนี่ยเวลาแบบนางทำอาหารอะไรแบบนี้ลูกค้าก็จะเห็นในนี้นะคะเอาเดี๋ยวแล้วคุณพนักงานคือพ่อสีไวโอลินไปแล้วหนึ่งเฮ้ยทักษะการวาดรูปขึ้นไประดับ8อันนี้ขายได้300โอเคเอามาตั้งไว้ค่ะแล้วว่าหมดตูดในการวาดรูปละเฮ้ยอะไรอ่ะคู่แข่งได้เกิดขึ้นแล้วคู่แข่งนางเป็นออนไลน์พยายามจะมาหลอกล่อลูกค้าจากร้านของเราเราควรจะปล่อยมันไปหรือว่าจะพิจารณาแฮกเกอร์มาขัดขวางการวางแผนของคู่แข่งเดี๋ยวนะแล้วมีเลือกแบบ Leave it be กับ Take them down แล้ว 750แล้วคือโอ้โหกูไม่มีตังค่ากูนะอ๋อก็ต้องเป็น Live it Be แหละจัดไปค่ะได้ขีดตรงนี้มาทุกคนแล้วตอนนี้เขาก็ขึ้นมาว่าร้านของพิกุลกำลังสูญเสียความนิยมจากคู่แข่งและลูกค้าก็หันไปหาพวกเขาแล้วชีพิกุลก็คือมาสั่งกาแฟกินด้วยเหรอหรือว่ามาคุยกับเขาเฮ้ยมาสั่งกาแฟกินเองว่ะทำร้านเองสั่งเองไอ้คุณหมาป่าเขามาอีกแล้วว่ะแล้วเป็นลูกค้าด้วย น่ากลัวอยู่นะน่ากลัวกว่าแวมไพร์อีกแล้ววันนี้รูปก็คือยังขายไม่ออกเลยแล้วลูกค้ามาน้อยจริงตอนนี้มีตังกลับมาเป็น692เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมได้เงินมา 5,000 อ่ะเมื่อกี้ไม่โทรศัพท์เข้าแล้วก็รับนะคะทุกคนเขาบอกว่าฉันต้องการที่จะเอาเงินไปอะไรอ่ะไปช้อนซ่อนอะไรอ่ะไปซ้อนอ่ะอ่านไม่มองไม่เห็นเลยตัวเล็กมากนะคะเอานี่ไปแล้วอย่าไปบอกใครนะแล้วโทรศัพท์เข้าตั้งนานคือไม่รับนะมารับสายนี้งงมากแล้วได้เงินมา 5,700 ทุกคนโอ้โหต้องรับปะแล้วร้านคือใหญ่มากอะแต่ว่าเราจะใช้แบบแค่พื้นที่ของเราตรงนี้นี่แหละทุกคนที่ใช้พื้นที่อันนี้เพราะอะไรรู้มะเพราะว่าชอบความแบบวิวข้างหลังของนางนี่ ถ้าเป็นตอนกลางวันคือแบบวิวมันจะดีแบบนี้เห็นปะเดี๋ยวเราขยายตรงนี้นะคะเพิ่มนี่888เลขสวยมากเปลี่ยนประตูตรงนี้ไปเลยนะคะตรงนี้ลบออกก่อน หน้าตรงหน้าต่างลบทิ้งไปก่อนใช้เป็นประตูของแพ็คใหม่ไปเลยนี่ใช้เป็นสี ขาว ขาวสิจ๊ะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ตอนแรกก็ว่าจะเป็นสีสันใช่ไหมทุกคนเปลี่ยนแผนค่ะเราแบบมินิมอลเลยใช้ของเขาไปเลยนี่จะได้เป็น feel ไม้ๆอะไรแบบนี้แล้วมีความอิดๆตรงนี้ด้วยเฮ้ยน่ารักอยู่แก ซึ่งตรงนี้นะคะเราหันมาไว้ด้านนี้ก่อนละกันเนอะแล้วก็ประตูนะคะทุกคนประตูตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใช้เป็นระดับ2ดูสิจะมีอะไรเก๋กูดบ้างอ๋อ น่ารักเลยอ๋อใช้เป็นสีเขียวแบบนี้ได้ปะแล้วก็พื้นนะคะพื้นใช้ของอีโคได้ปะเป็นสีแบบอ่อนๆหรือว่าจะเป็นพื้นแบบกระเบื้องกระจายนี่น่ารักมากเลยคุณนะ แบบนี้นะคะโอเค เราจะทำตรงนี้นะคะให้เป็นโซนของคุณลูกค้า ซึ่งเมื่อกี้จะใช้พื้นของ Eco เราก็ใช้พื้นของ Eco ไปเลยจ้ะแล้วทีนี้นะคะก็จะติดเป็นหน้าต่างแบบที่เรารักนี้อันนี้เลย ติดไปแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้เป็นโต๊ะนะคะให้ลูกค้านั่งกินคงกินข้าวกันในนี้โชคเข้าข้างพิกุลมากอ่ะก็คืออยู่ๆก็ได้เงินทุกคนงงปะงงเถอะเพราะมินก็งงเหมือนกันนี่น่ารักมากเลยค่ะเก้าอี้ตัวนี้ซึ่งด้านหน้าตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราขยายออกมานิดนึงมันจะได้แบบไม่เหลี่ยมจนเกินไปเนอะแล้วก็ติดไว้ตรงนี้ประตูนะคะอันนี้เอามาไว้ตรงนี้ซื้อตั๋วมาซื้อกันได้ตรงนี้เลยจ้ะทาพื้นไปแล้วก็กำแพง ขอตกแต่งเพิ่มอีกแบบสักนิดนึงซึ่งมินชอบต้นไม้ต้นนี้ของเขามากกดรักมากเลยค่ะ น่ารักสุดๆแล้วเอาไว้ตรงกลางร้านแบบนี้ละกันเดี๋ยวนะใช้เป็นชั้นวางนะชั้นโชว์ของของเขานี่เขาจะมีแท่นอะไรแบบนี้ เราสามารถใช้เป็นสีขาวได้แล้วก็วางไป แล้วก็เอาต้นนี้นะคะขึ้นมาวางไว้ข้างบน น่ารักสุดๆแล้วก็มีความแบบกระถางต้นไม้เนอะเราวางไว้สักมุมนี้แล้วถ้าเราแบบไม่กั้นร้านแล้วเราเอาอันนี้มากั้นแทนได้ปะแบบว่าจะได้ ลดหย่อนค่า ไอ้นี่ของเราทุกคนนี่เอ้ยได้อยู่นะเอามาวางแบบ ซ้อนกันได้อยู่นะเนี่ยจะได้แบบไม่เปลือง น่ารักอยู่นะคะเราจะกั้นอันนี้ขึ้นมานี่นะคะแล้วก็ยกพื้นขึ้นไปหนึ่งทีโอเคแบบนี้เลยจากนั้นทุบตรงนี้ทิ้งแล้วก็ป้ายสีตรงนี้ด้วยนะจ๊ะนี่ใช้เป็นสีขาวละกันเอานี้ขาวนี้ โอเค เฮ้ยดูน่ารักขึ้นมาละซึ่งภายในบ้านของเราคือปล่อยมันไว้แบบนั้นก่อนเลยค่ะทุกคนเพราะว่าตังคือร่อยหรอมากโซฟาตัวนี้เอามาไว้ ด้านในตรงนี้ได้อยู่ค่ะใช้สีอื่นเลยใช้เป็นสี เหลืองละกันนี่ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนผนังตรงนี้ด้วยให้แบบฝั่งนี้โอ้ยทุกคนเก๋มากดูดิเฮ้ยเอ้า ไอคนเมื่อกี้ที่มันให้เงินเรามาคือมันมีพิรุธอะทุกคนแล้วเราเอาเงินเขาไปใช้แล้วพี่ก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเงินที่คุณสัญญากับฉันไว้มีอะไรหรือเปล่าแล้วคือต่อยกันเลยทุกคนพี่กุลโดนต่อยแบบนี้เลยอะไรอ่ะเราโดนลบเงินเหลือ40 บาท เศร้ามากรูปเรายังคงขายไม่ออกเนอะโอเคทุกคนเราปิดร้านก่อนโอ้โหวันนี้ลบ 4,508 อีหยังวะหรือว่านี่จะเป็นคู่แข่งทางการค้าของเราหรือเปล่าวะไปต่อกันยาวๆอย่าลืมมานั่งดูนะจ๊ะเวลาทำงานอะไรแบบนี้สามารถแบบแอบเปิดฟังแอบแบบเปิดจอเล็กอะไรแบบนี้ดูกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอตัวไปพักก่อนเลยนะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ